You know that I got a crush on you. Stuck on my heart, all the things
Every hour shot,
you do. Loving the way that this feels right now.
everything day, U F T
Crush,
Gone
crush, baby.
Gang. อะไร Yeah. ในที่สุดฉันเองก็เริ่มจะเข้าใจว่าความเป็นจริงทุกอย่างมันไม่ได้ดังใจและทุกวันนี้หวังว่าเธอนั้นจะเข้าใจในใจลึกๆฉันเองนั้นเป็นยังไงในที่สุดเธอเองเลือกที่จะปล่อยเหมือนดูคู่แข่งเข้ามาซัดเธอก็ต่อยวันนั้นตอนนี้ฉันเองได้แต่นั่งก่อยทบทวนทุกอย่างที่มันเกิดแล้วเธอก็ปล่อยในที่สุดฉันเองก็เริ่มจะเข้าใจว่าความเป็นจริงทุกอย่างมันไม่ได้ดังใจและทุกวันนี้หวังว่าเธอนั้นจะเข้าใจในใจลึกๆฉันเองนั้นเป็นยังไงในที่สุดเธอเองเลือกที่จะปล่อยเหมือนดูคู่แข่งเข้ามาซัดเธอก็ต่อยวันนั้นตอนนี้ฉันเองได้แต่นั่งก่อยทบทวนทุกอย่างที่มันเกิดแล้วเธอก็ปล่อยสุดท้ายทั้งหมดตัวฉันนั่นเองที่ไม่ชัดและเธอเคยบอกว่าทุกๆอย่างมันไม่ได้อ่ะนะขอโทษละกันที่ฉันนั้นทำเหมือนให้ความหวังแต่ความเป็นจริงทุกๆอย่างความรู้สึกทั้งนั้น
และเธอเคยบอกว่าเป็นทุกอย่างให้ได้นะคะ
และทุกวันนี้ทุกๆอย่างมันกลับหายไปแล้วเวลาสั้นๆขอบคุณที่เธอนั้นเข้ามาบอกบัดนี้ตอนนี้เธอเองบอกไม่มีตลอดและฉันจะบอกกับเธอฉันนั้นได้ตลอดแต่ทุกๆอย่างความเป็นจริงมันกลับมาหลอกฉันเองกระจอกเธอคงไม่เดินหันหลังมาหลอกไอ้มุกที่ทะเลาะทุกๆวันคงไม่มีตลอดและทุกวันนี้ฉันกลายเป็นคนที่เศร้าตลอดมันคงไม่มีอีกแล้วความรู้สึกที่เธอเคยบอกวันพฤหัสครั้งแรกที่เธอนั้นเองเคยบอกมันไม่อีกแล้วไอ้เจ้าคนเดิมที่เธอเคยบอกอะไรบอกอะไร
Yeah. ตลอด กลับมาหลอก ไม่มีตลอด
ไล ไล Every hour shot, everything day, U F T Yeah. ในที่สุดฉันเองก็เริ่มจะเข้าใจว่าความเป็นจริงทุกอย่างมันไม่ได้ดังใจและทุกวันนี้หวังว่าเธอนั้นจะเข้าใจในใจลึกๆฉันเองนั้นเป็นยังไงในที่สุดเธอเองเลือกที่จะปล่อยเหมือนดูคู่แข่งเข้ามาซัดเธอก็ต่อยวันนั้นตอนนี้ฉันเองได้แต่นั่งก่อยทบทวนทุกอย่างที่มันเกิดแล้วเธอก็ปล่อยในที่สุดฉันเองก็เริ่มจะเข้าใจว่าความเป็นจริงทุกอย่างมันไม่ได้ดังใจและทุกวันนี้หวังว่าเธอนั้นจะเข้าใจในใจลึกๆฉันเองนั้นเป็นยังไงในที่สุดเธอเองเลือกที่จะปล่อยเหมือนดูคู่แข่งเข้ามาซัดเธอก็ต่อยวันนั้นตอนนี้ฉันเองได้แต่นั่งก่อยทบทวนทุกอย่างที่มันเกิดแล้วเธอก็ปล่อยอะไร